สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้ก็มาเจอกับพี่นุ่นเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้พี่นุ่นจะมา อ่าให้เทคนิคแล้วค่ะ ในการนวดแขนที่พี่นุ่นใส่นวดลูกค้าอยู่อยู่ร้านนะคะ ก็คืออ่าคนที่มีปัญหาแขนชา นิ้วชา มือชา แล้วก็ อ่าปวด ตรงเนี้ยจ้ะคือเส้นเอ็นตรงนี้คือเวลาที่เราใส่งาน ใส่งานสำหรับแขนหลายเราก็จะรู้สึกปวดแขนเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นพวก เฮ็ดงานก่อสร้างบ่หรือว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มืออยู่แบบนี้ หรือว่าคนที่ขับรถเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวกับมือกับแขนนะคะที่ใส่งานหนักๆค่ะจะมีอาการปวด มื้อนี้พี่นุ่นจะมาให้เคล็ดลับเนาะค่ะเนาะคือเทคนิคอยู่ร้านพี่นุ่นนะคะพี่นุ่นนวดให้ลูกค้าประจำก็ เฮาก็ มาคลายกล้ามเนื้อก่อนนะจ๊ะเนาะ คลายกล้ามเนื้อแขนก่อนเฮาก็ไล่ไปเลยจ้ะ กดไล่ไปเลยจ้ะ อย่าอย่าเร็วเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดเนิบๆวิธีนวดมันจะสบายกว่าเฮาการที่เฮานวดเร็วเนาะค่ะเนาะ พี่นุ่นจะทิ้งเวลาไว้พี่นุ่นจะนับหนึ่งถึงสามในใจ หนึ่งสองสามแล้วพี่นุ่นก็ปล่อยหนึ่งสองสาม ก็คลายก่อนนะจ๊ะเนาะอันดับแรกเราต้องคลายกล้ามเนื้อก่อนอย่าลืมเด็ดขาดด้วยจ้ะ คลายอ่าเส้นแขนข้างนอกแล้วก็มาเป็นข้างในนะจ๊ะเนาะ ช่วงใต้รักแร้เนี่ยจะกดไปเลยจ้ะ ตรงนี้ จะเปิดประตูประตูร่มตรงนี้ก็ได้จ้ะการนับไปเลย หนึ่งถึงสิบ ตรงนี้ต้องระวังพิเศษเลยเพราะว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยง เส้นประสาทเส้นแขนนะคะเลือด กดไปเลยจ้ะ คลายกล้ามเนื้อก่อนเนี่ย ไล่ไปเลย คนทำงานเกี่ยวกับแขนน่าจะน่าจะมีอาการ ปวดมากๆเลย บางที่มันก็ ทรมานได้เนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เคยปวดแขน โรคแขนชามือชาพวกนี้ก็เกี่ยวกับ การใส่งานของกล้ามเนื้อ หลายจนเกินไปนะจ๊ะ แล้วก็ ขาดวิตามิน บี สิบสอง แน่เป็นพังผืดแน่แบบเนี้ยจ้ะ พอเขาคลายเสร็จเขาก็กลับขึ้นมาจ้ะเขาก็มากดไล่เส้น แขนจะมีอ่ะเส้น เส้นอยู่สองเส้นนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะกด ไล่ไปจ้ะ พี่นุ่นจะ ไล่ข้างบนก่อนนะจ๊ะเนาะ แบบนี้จ้ะ กดไล่ให้มันนิ่มแล้วก็เส้นข้างในอีกมันจะต่ำลงมาอีกนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าบ่ถนัดก็เปลี่ยนมา มาอยู่ตรงนี้จ้ะ ตรงนี้จะได้ได้ผลดีก็ เราต้องมาอยู่ อยู่ตรงอ่า กับลูกค้านะจ๊ะเลื่อนมา ใส่มือเราจะกดไล่ นี่ค่ะ มือพี่นุ่นมันบังกล้องพี่นุ่นจะเฮ็ดมือเดียวนะจ๊ะเนาะมันจะมีเส้นนี่ค่ะ สังเกตตัวนี้ถ้าเรากดลงมันจะเป็นร่อง ร่องกล้ามเนื้อนะจ๊ะนี่ค่ะเรากดช่วงตรงนี้จะร่องกล้ามเนื้อเนี่ย เส้นเนี่ย ถึงหัวไหล่เลยจ้ะ เส้นซองก็จะอยู่ต่ำลงมาอีกจ้ะมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นร่องของมันอยู่ ที่ไหล่ ตรงไหล่ยังสี่จ้ะ พอ ช่วงบนมันอ่อนแล้วนะจ๊ะนะเรากดนวดคลายไปแล้ว เส้นก็รู้สึกว่าจะ บ่ตึงแล้วนะจ๊ะเนาะเริ่มย่อนแล้วมันย่านแล้วเริ่ม เริ่มคลายแล้วมันก็จะรู้สึกได้จ้ะเราจะรู้สึกได้แบบ ตรงเนี้ยค่ะถ้าคนที่ว่าเกิด แต่ว่าอาการหนักนี่เวลาเรากดแบบนี้เขาจะเจ็บทันทีเลยจ้ะเขาจะมีอาการแบบเจ็บ เราก็ถามลูกค้าก่อนนะคะว่า ซ้ำใดที่เพิ่น รับได้จ้ะเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนนี่ บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ กล้ามเนื้อเฮามันบ่คือกันบางคนก็ กล้ามเนื้อแข็งกล้ามเนื้ออ่อน ถึงให้ ให้เฮาคลายกล้ามเนื้อก่อนไง ก่อนที่เฮาจะกด ลงหนักๆเฮาต้องคลายกล้ามเนื้อก่อน ให้กล้ามเนื้อมันรู้ว่าเฮา มีการนวดมันจะได้รู้ จะได้บ่มีการบาดเจ็บนะจ๊ะเนาะถ้าเฮาไปกด แห้งเลยมันก็จะเป็นการบาดเจ็บ ตรงนี้อ่าเสร็จแล้ว ตรงนี้อ่าอ่อนแล้วก็มาเล่นแขนอ่า ท่อนนี้เลยจ้ะ ใส่สองนิ้วเลยจ้ะกดไปเลย ไล่ไปเลยจ้ะ พี่นุ่นจะใส่พี่นุ่นจะใส่สองนิ้วซ้อนกันเพราะว่าผู้ใหญ่แล้วแข็ง เส้นแขนสิมีอยู่สองเส้นนะจ๊ะเนาะมันสิไล่มาตรงนี้เส้นหนึ่ง สิมาอยู่นิ้วนี้ นิ้วนางจ้ะแล้วเส้นอีกเส้นหนึ่งก็สิไล่มาแบบนี้สิมาอยู่นิ้วสี่นะจ๊ะเนาะเส้น เราก็ต้อง เวลากด เส้นก็ต้องเรียกก็ต้องเบิ่งนั่นนะจ๊ะเนาะ มันจะเป็นคู่ขึ้นออกเส้นน่ะ ถ้าคนเป็นหมอนวดจะจะรู้จัก ถึงบอกว่า เวลาเราจะนวดเราก็ต้อง รู้พื้นฐานของเส้นก่อนนะจ๊ะเนาะ ว่าเส้น สำคัญที่ ตรงนวด ตรงไหนเนี่ยจ้ะ ใส่นี่นี่ก็ได้กดเนี่ย คลายกล้ามเนื้อไป พอมันนิ่มโตแล้วนะคะเฮาเฮานวดแบบว่าจนรู้สึกว่า กล้ามเนื้อตรงนี้มันเริ่มดีขึ้นละ ที่คล้ายว่ามันมันเริ่มอ่อนโตลงอะจ้ะมันคลายแล้ว เวลากดเราจะรู้สึกหรอก แล้วก็มือนะจ๊ะเนาะเฮาก็ทำมาเสียว รีด แนบแบบนี้ นวดนิ้วมือ ช่วงหลังมือตัวนี้จะเป็นกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยเส้นประสาททั้งนั้นเลยจ้ะ แล้วก็มาไล่ลูดไปเลยจากเส้นข้างบนแล้วก็ข้าง ลูดไป อย่าไปกดแห้งด้วยจ้ะลูดเบาๆเขาจะสบายดอกลูด ลูดเส้นข้างข้างบนเนี่ย เส้นเนี้ยลูดไปเลยจ้ะ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ดึงออกจะดึงออก แล้วก็ เน้นกดเขามีมีสองอย่างนะจ๊ะเนาะ กดซ้ายอยู่นะ แล้วก็ดึงออก ก็มาเล่นมือข้างในเขาก็ ไปเลยจ้ะ ไล่ไปไล่ไป ฝ่ามือ ถูจ้ะ สบาย ไล่เสร็จแล้วก็มาไล่ตามนิ้วขึ้นแล้วกันเนาะ ขึ้นลงยักสองสามสี่รอบก็ว่ากันไปแล้วตาผู้ใดจะให้ ขึ้นลง ไล่ไป ว่าสุนิ้วจ้ะ ไล่ไป พอเสร็จ เฮ็ดแบบนี้ มือ เราก็ต้องเช็คข้อมือลูกค้านั่นนะจ๊ะ กดลงหนึ่งสองสาม เยี่ยงคืนแล้วก็ หนึ่งสองสามหมุนนะคะหมุน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแล้วก็ เอามือจับแบบนี้แล้วจ้ะนะ จับข้อมือปิดปากแล้วก็หมุน หมุน สามรอบ ดึงแล้วก็ไปกลับทางนั้นอีกซ้ายขวาสองสาม แล้วก็ดึงดูสิ เสร็จปุ๊บ ลูกค้าบางคนอาจจะ ดัดแบบนี้บ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเขาอ่า คือ เพิ่นบ่คือคนไทยอาจจะฝรั่งเขาก็ต้องระวังมากเลยเวลาเขาจะ ดัดลูกค้าแบบนี้แต่แฟนของพี่นุ่นเราเฮ็ดบ่ได้จ้ะ ก็บ่ต้องเฮ็ดเบิ่งลูกค้าแล้วก็ ดึงแขนไว้ ปึ๊บ วางลง ก็มาไล่อีกรอบนึงจ้ะ ไล่กล้ามเนื้ออีกรอบนึง ขึ้นลง วิธีกดเด้อพี่นุ่นจะบอกเทคนิคอย่างนึงคือตรงช่วงนี้มันเป็นคอนะ ต้องระวังมากค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคมลูกค้าอย่าลืมเลยค่ะ เราต้องเอามือเรานะคะร่องอ่าตรงคอไว้เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะเฮ็ดให้คอมือหักได้ค่ะ คนที่ว่าเป็นโรคกระดูกกระดูกพรุนอาจจะเวลาเรากดตรงนี้นะสามารถกระดูกหักได้เลยจ้ะเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องพยายามเอามือร่องไว้นะคะร่องไว้ตลอดเลย ป้องกันไว้นะคะเราบ่รู้ นะคะ จ้านี่ละค่ะเป็น วิธีนวดแขนที่พี่นุ่นใส่นวดลูกค้าอยู่ร้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่า แขนนี่ก็เป็นอวัยวะที่สำคัญสำหรับ มนุษย์สำหรับคนเราเนาะค่ะทุกคนทำงานก็ต้องใส่แขนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดมีอาการปวดแขนเมื่อยกล้ามเนื้อกล้ามกล้ามเนื้อล้านะคะเราก็ต้องรู้จัก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ ให้ ให้เขาแบบว่า อ่าบ่ตึงเกินไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อบางที่ถ้ามันมันติด มันแข็งเกินไปคือมันไปเบียด กับเส้นประสาท เส้นเส้นอ่าเส้นเอ็นของเราเส้น เขาเอิ้นเส้นตามแขนนะคะถ้ามันไป ไปเบียดแล้วมันก็เฮ็ดให้เลือด มันไหลเวียนบ่ดีมันก็เฮ็ดให้อาการปวดขาเอ้ย <laughs> ปวดแขนนั่นเองจ้ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่นุ่นก็มาให้ เคล็ดลับในการนวดแขนเนาะค่ะเนาะที่พี่นุ่นใส่นวดลูกค้าอยู่ร้านเนาะค่ะ โอเคเนาะจ้าก็ กดไลค์กดติดตามให้พี่นุ่นแน่ถ้าชอบวิดีโอของพี่นุ่นนะคะเนาะ คลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้จ้าจังไดมีสิ่งดีๆพี่นุ่นก็จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ในทุกมื้อก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ในงานที่เราทำแล้วก็ในชีวิตที่เราอยู่ อย่าไปคิดหลายเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้ มื้อนี้นาทีนี้ให้มีความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะค่ะอย่าไปกังวลกับอนาคตจนเกินไป อย่าไปกังวลกับ อดีตที่มันผ่านมาแล้วนะคะมันผ่านมาแล้วบ่สามารถกลับไปแก้ไขได้ พี่นุ่นเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า